สวัสดีครับผม บรรยากาศร่มรื่นจังเลยครับ วิวสวยๆนะครับผมตอนเย็นๆนะครับผม ธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม วันนี้เดินชมวิวนะฮะ วิวธรรมชาตินะครับผม แต่ว่าจะดังหน่อยคือเสียงรถนะครับผม เสียงรถ ดังมากเพราะมันใกล้ถนนนะครับผม บรรยากาศ สวยงามมากๆเลยนะฮะ หลังจากฝนตกนะครับ ฝน ตกหยุด เราก็มาเดิน ถ่ายเก็บเอาบรรยากาศ ของธรรมชาติสวยๆนะครับผม มาฝากแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ธรรมชาติอยู่ ใจกลางเมืองหลวงนะครับ ยิ่งดูยิ่งสวยนะครับ บรรยากาศดีมากๆร่มรื่นนะครับวันนี้ฝนตกร่มรื่นมากๆเย็นสบาย คนกำลัง มาวิ่งออกกำลังกายนะครับผม เพราะว่ามัน เป็นที่วิ่งออกกำลังกายนะฮะ สวนสาธารณะ สวยงามร่มรื่นของธรรมชาติ สวยงามมากๆเลยนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นไม้ก็มีต้นใหญ่ๆนะฮะ เคยขี่นะครับ ตอนเด็กๆฮะชอบขี่ม้า สวยงามมากๆเลยนะครับผม